โย่มากัน ก็ขี้หู ตรงนี้เป็นเหมือนขี้หูแฉะๆนะ บางๆอะไรตรงเนี้ย ขูดไปหนักๆก็ไม่เป็นไร แต่พอเลยเข้าไปข้างในนี่น้ำหนักไม่ได้แล้วนะ ทำอย่างนั้นหูจะเจ็บมากเลย เอามือไปโดนกล้องอีก เดี๋ยวก่อนสุมอกสุมาหยุดก่อนหยุดก่อนอ่าหยุดก่อน อ่า กล้องขยับอีก โอเค ก็มาต่อมาต่อ ก็ขอบคุณมากครับแฟนคลับที่มาให้กำลังใจกัน เดี๋ยวจะช่วยกันโดเนทที่ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ ก็ยิ่งดีเลยครับ สิบบาทสามบาทก็ได้นะครับ <laughs> ช่วงนี้ยากจนมาก ยากจนมาก ค่ากาแฟค่าข้าวผัดได้หมดเลยครับ โอนมาได้เลยครับ ทั้ง YouTube และใน ติ๊กต็อก เลยนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีเงินโอนเลยครับ ใครโอนมาช่วยตอบด้วยนะครับ ผมจะได้ขอบคุณ ไว้ด้านหน้า ตอนนี้เป็นขี้หูแฉะนะครับ เดี๋ยวผมจะงัดขี้หูแห้งๆ ตรงนี้ตรงนี้ น่าจะเป็นขี้หูแห้งหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวดูว่าจะงัดได้ไหม อ่า ก็มาดูนะ มันเหมือนไม่มีนะ แต่เราจะค่อยๆแซะไป เอ้า แซะได้แต่ขี้หูแฉะ อ่ะ อืม แซะใหม่นะ ดูนะ ดูวิธีนะ แซะแล้วก็ค่อยงา แซะแล้วก็ค่อยงา ใช่ไหม อ่า ใช่ไหม แซะแล้วค่อยๆงา อ่า ได้ไหม เราจะทำต่อเนื่องไปถึงด้านในได้ไหม อืม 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 แซะใหม่ช้าๆ เอ๋ ดูเหมือนอาจจะลองใช้ส้อมนะ เพราะว่า ถ้าดูแล้วครีมไปหนีบเนี่ยยังไงก็ขาดตอนแน่ เพราะว่า เขาบางบางไปหน่อย แต่ไม่รู้ ถ้ามันเหนียวมันก็จะหมุนได้ทั้งหูเลยนะ อ้าว เสียบไม่ได้อีกซะแล้ว เสียบได้ไหม เอาเสียบได้ละ หมุนตามเข็มนาฬิกา ได้ไหม อ่าได้ครับได้ได้ ออกหมดแล้วแค่นี้แค่นี้ เดี๋ยวเรามาเก็บเศษเล็กเศษน้อยกันตัวนี้เศษ มันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับตรงนี้ อยู่ใกล้ๆได้ ไม่ได้อยู่ลึกอยู่ด้านนอกนี่ อยู่ระหว่างตรงกลางกับ ข้างนอก อืมไอ้ขี้หูแฉะก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวต้องเอาครีมหนีบดีกว่า ครีมหนีบตรงนี้นี่เห็นไหม เอ้า เรียบร้อยเดี๋ยวล้างกัน เรามาล้างหูกัน ล้างหู เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเกามันนะ เราเอาอันนี้เกาเล่นๆ เกาเกา ให้ขี้หูแฉะเนี่ยรอบนอกเนี่ยออกหมดเลยนะ เดี๋ยวกันนะปิดกล้องนิดนึงโอเค ปิดกล้องมา แล้วเราค่อยๆเกาเล่นตอนนี้มันจะเพลินมาก อืม อืมได้ไหมได้ไหมสบายสบาย อืม อ่า เดี๋ยวเราจะใช้สำลีกันนะ อ่ามาใช้สำลีกัน อ่า อ่า อ๋อใช่ ก็ทาถูทาถู ด้านในแก้วหูอะไรนี่ไม่มีไม่มีขี้หูนะครับ สว่างสดใสสะอาดมาก อืม อยากให้เห็นแก้วหูอ่ะตอนนี้เห็นละ มุมแสงเห็นละ มุมกล้องไม่ได้ อ่าเห็นละ อ่า อืม เดี๋ยวใช้ใหม่นะเดี๋ยวใส่สำลีแป๊บนึง ก็วิธีใส่สำลีนะทำอย่างนี้นะ ม้วนม้วนแล้วก็บี โอ๊ยตายละ อืม
อืม
ใส่สำลีไป แล้วก็หมุนเลย อ่าเห็นไหม ช้าๆ ปลายสำลีเขาจะหนักนะเพราะว่ามีความชื้นอยู่ อย่าให้เข้าไปถึงด้านในตรงแก้วหูมากนะ เดี๋ยวไปกระทบอักเสบนะถ้าไปทำเองที่บ้านนะ
อืม
หรือว่าใครที่จะฝึกแคะหูใหม่ๆก็ต้องระวังนิดนึง
อืม
โอเค ตอนนี้เราก็ทำเงี้ยถูให้ขี้หูที่มันเป็นแผ่นๆหรือเป็น ติดเศษเล็กๆน้อยๆนี่ติดออกมาเลยนะครับ ใช่ติดออกมาแล้วเห็นไหม ติดมาเนี่ยเนี่ย ที่ขอบสำลีเนี่ยเห็นไหมเหลืองๆเนี่ยเออเนี่ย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  มันไปเทียบกันไงแคะหูกับตื่นเต้นเหมือนรบเขมร
อ้าวตื่นเต้นเจ
ฟังข่าวเขมรก็ตื่นเต้นแคะหูตื่นเต้นกว่าอีกอ่ะ
อ่า
อ๋อแคะหูมันตัวเรามันได้ลุ้นกว่าอีก
อืม
คิดได้คิดได้ เดี๋ยวก่อนนะตกลงรัฐบาลเขาเปิดบริจาคจริงหรือเปล่าเนี่ยรับ
จากค่าอะไร
ไม่รู้เรื่องที่ว่าจะให้หาเงินมาให้ชาวบ้านที่อพยพออกมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอม
เออเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่หน้าที่เรา
งงมากเลยไม่รู้เป็นเฟกนิวกันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก็ดูกันไม่ได้ บางอันก็เราก็ดูอ้าวนี่มันภาพเก่าอันนี้มันภาพ เอ ไอ แต่คนส่วนใหญ่มันแยกไม่ออกไงว่า เอ ไอ หรือว่าภาพจริงภาพปลอมเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เลยโอ้ดูแล้วแย่มากแย่มาก อ่า เรามาทำรอบสุดท้ายกันแล้ว เห็นปลายสำลีไหมไปถึงแก้วหูเลย ตอนนี้ปลายสำลีไปถึงแก้วหูแล้ว ก็ค่อยๆหมุน ตรงนี้จะมีแต่ความเสียวกับเพลิดเพลินอย่างเดียวนะครับ
อ่าผจญภัย
ผจญภัยใช่ไหม
อ่า
<laughs> อืม
ปราสาทตาเมืองธม
อืม ใช่ไหม อ่า
เคยไปยังตาเมืองธม
ไม่เคยไปเลยครับอีสานไม่ไม่เคยไปเลย เคยจะไปบุรีรัมย์แล้วรถตกถนนที่ลพบุรีอ่ะ แล้วเพื่อนตายไปเจ็ดคนตั้งแต่นั้นก็ไม่ค่อยกล้านั่งรถทัวร์เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังกลัวๆอยู่เวลานั่งรถทัวร์ หรือว่านั่งรถคนที่เราไม่รู้จักว่านิสัยใจคอเป็นไงเราก็กลัวอยู่ดี สู้เราขี่เองไม่ได้เรารู้ว่าเรากลัวตายมาก เอาละข้างนี้ก็เสร็จแล้ว ขอให้แฟนคลับทุกท่านมีความสุขความเจริญนะเดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกัน อ่าสุดละข้างนี้ โอเค อ่ามาข้างขวากัน มาดูข้างขวาเป็นยังไงกัน ข้างขวานี่ก็มีแต่รอยคราบของที่มันแฉะแล้วก็ มีรอยทำความสะอาดมาแล้วแต่มันก็ยังไม่หมด เราค่อยๆไปทำกันใหม่นะ ดูซิมีอะไรมั่ง ตามข่าวเรื่อง รบกับเขมรนี่ก็ยังเหมือนเดิมเลย ในความรู้สึกผมอะ อยากให้รบละเอาดินแดนเข้ามาเลยเป็นค่าปฏิกรณ์สงคราม รบเสร็จแล้วยึดเลย ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่หลาบจำ ทำเหมือนที่ รัสเซียทำกับยูเครนรบเสร็จปุ๊บเปิดดินแดนออกทะเลเลย ตอนนี้ลองนึกภาพอะทางอีสานเราวิ่งตรงออกทะเลได้เลยอะเท่แค่ไหนอะ ยึดมาเสร็จปุ๊บสร้างทางเลย ออกไปที่ท่าเรือทำท่าเรือตรงนู้นน้ำลึกได้อีกโอ้ยสบาย เจริญเจริญกันเลย นี่วางแผนล่วงหน้าสิบปีให้รัฐบาลเลยเนี่ย ไม่รู้จะกล้า ยึดเขาหรือเปล่า อ๋อตรงนี้มีขี้หูไหมเนี่ย มีนิดนึงเห็นไหมเห็นไหม เห็นกันไหมเนี่ย นะ บิดโอเคโอเคโอเค บิดกันนิดนึงเห็นไหมเห็นไหมเห็นขี้หูไหม อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยขี้หู ใช่ตรงเนี้ยขี้หูนี่ไง นิดเดียวเอง อ่าเรามาดูเหลือเศษเล็กๆน้อยๆเราจะไปเขี่ยเศษเล็กๆน้อยๆออกกัน ออกกันได้ไหม ออกกันได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะเราก็ยังไม่ได้ทำไอ้นี่กันเลย อ่าเป็นขี้หูแฉะเห็นไหม ขี้หูแฉะเอาออก ไอ้นี่ก็บังแขน อีกอันนึงก็ติดไฟอีกอันนึงก็ติดโทรศัพท์ มีทางลอดอยู่นิดเดียว โอเค โอเค อืมดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ข้างนี้ไม่มีแผ่นเลยครับท่านผู้ชม ก็ ถ้าใครอยากจะช่วย ช่องของเราช่วยผมนี่แหละไม่ใช่ช่วยช่อง โอน ค่าสนับสนุนมาได้เลยนะครับ บุษวงค์กฏษ์ อยู่ยืนยงธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์สี่ห้าสี่ครับ เดี๋ยวเราใช้น้ำยาล้างกันล้างกันดีกว่า มาเรามาล้างหูกัน หยอดน้ำยาเข้าไปเลย ก็หยอดน้ำยาเข้าไปแล้วเราก็ ทำเหมือนเดิมเลยเราจะเกาให้ทั่วเลยนะ เกาก็เพื่อให้ขี้หูที่เป็นเหลืองๆเนี่ยออกให้หมด แล้วก็ เกา ให้เศษขี้หู แล้วก็ไขมันเนี่ยละลายมากับ ตัวน้ำยาทำละลายขี้หูเนี่ย บางทีก็เกิดฟองบางทีก็ไม่เกิด บางคนก็เกิดบางคนก็ไม่เกิดก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ อืม แต่เวลาทำต้องระวังนะทำกันเองนี่ระวังนิดนึง ทำแต่เบามือนะครับ อย่าเกร็งมืออย่าเกร็งหัวไหล่ อย่าเกร็งข้างหลังนะหลังมันจะปวด เพราะพวกที่แคะหูใหม่หรือทำใหม่นี่ เกร็งคอเกร็งแขนเกร็งหัวไหล่ปวดไปทั้งตัวครับ แต่ผมมันไม่ได้เป็นไรเพราะผมแค่ ผมเนี่ย มามีปัญหาแค่เรื่องมุมกล้องกับการจัดแสงอย่างเดียว กว่าจะได้สูตรสำเร็จตรงเนี้ยแม่ เสียค่าโง่ไปปีสองปีเลยอะ เสียดายเสียดาย แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้หมดแล้ว ตอนนี้เราจะใช้สำลีกันแล้ว สำลีมา สำลีมาแล้ว ปั่นเข้าไปแล้วเดี๋ยวกันนะ กล้องไม่ได้บิดไปบิดมานะครับแต่ว่าคุณลูกค้าไซส์บิดหูไปบิดหูมา <laughs> ก็ธรรมดาธรรมดามันเสียวมันเสียว มันเสียวครับมันเสียว ก็อยู่ทั้งบ้านมีความสุขความเจริญกันนะครับขอให้แฟนคลับเนี่ย สมดังใจปรารถนาร่ำรวยแข็งแรงกันทุกคน แต่คลิปเรายังไม่จบนะครับแต่เราเริ่มอวยพรให้แฟนคลับเราแล้ว ไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับคนเดียวนะครับขอให้ญาติพี่น้องที่ท่านรักกันร่ำรวยแข็งแรงและมีความสุขกันทุกคนเลยนะ คนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อหาความสุขนะครับ อย่าลืมนะคนเก่งทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ คนโง่นี่หาความสุขไม่ได้เลยครับ อยากให้แฟนคลับเป็นคนที่เก่งครับหาเลี้ยงตัวเองได้เป็นคนที่มีความสุขครับ ไปเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสำลีอันใหม่ก่อนนะเปลี่ยนสำลีก่อน มาเรามาต่อกันครับ เราจะใช้สำลีทำเป็นป้อมๆหน่อยเพราะเราจะไปทาถูทาถู ให้ขี้หูที่มันเหลือเนี่ยที่เป็นคราบเหลืองๆและข้างใน ที่เป็นเศษเล็กเศษน้อยติดกับสำลีออกมานะ ตัวสำลีเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนแกนซักผ้าเลยนะครับ แต่เราจะหมุนไปทางเดียวไม่หมุนกลับนะครับถ้าหมุนกลับเดี๋ยวสำลีหลุดนะ ปั่นไปเองที่บ้านก็ต้องระวังหน่อยตอนนี้เราทำมันเป็นปมแล้วเห็นไหมทำเป็นปมแล้ว แล้วเราก็ขัด แล้วก็บิดให้มันซอกซ้อนทุกมุมเลย เสร็จแล้วก็ถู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  ก็โอ้ รับประกันความสนุกสนาน ความมันความเพลิดเพลินเลยครับ อืม ดูสิครับ โอ้ยโอ้ย ใช่ไหม อ่า สงสัยต้องเปลี่ยนสำลีแล้ว ตอนนี้สำลีอันนี้อ่าตอนนี้ออกแล้ว อ่าติดติดออกมาหมดแล้ว มาเปลี่ยนสำลีกันใหม่ หลังจากเปลี่ยนสำลีเราก็มากันต่อ ก็ทำเป็นอันเล็กยาวๆนะครับ ตอนนี้เราจะปั่นไปที่แก้วหู แล้วเราก็จะไปขมวดปมข้างใน ที่จะทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จับยัดเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ขมวดปมอยู่ข้างในอยู่นั่นนะครับ ทำความสะอาดได้ทั่วขณะเดียวกันก็สามารถ นวดเบาๆที่หูได้นะครับ ซึ่งถ้าคนไม่เคยนี่จะจะเสียวมากๆเลยครับ ถึงคนเคยก็ยังเสียวอยู่ แต่เสียวแบบสบายสบายนะไม่ต้องกลัวเลย ค่อยๆทำไปก็จะสร้างความเพลิดเพลินให้คุณลูกค้าได้ ก็ ถ้าเป็นช่างใหม่ที่จะทำนะค่อยๆทำ ถ้าแฟนหรือเป็นแฟนเป็นเพื่อนกันก็ค่อยๆทำนะครับ ทำตอนนี้จะมีความสุขสนุกที่สุดนะครับ เพลินได้ผ่อนคลายกันทั้งคู่ ก็ ดูเหมือนคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อยากให้คุณลูกค้า อยากให้ผู้ชมทางบ้าน และตัวผมเองนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย สมปรารถนากันทุกคนเลยนะ เอาคุณลูกค้าบิดหูไปบิดหูมา ก็ รวยรวยรวยกันครับ ทั้งครอบครัวเลย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ เป็นไงพี่โอเคแล้วนะ